จำได้มีอะไรเหรอฟิล
หนูว่าน่าจะเป็นผีกระหังอะพี่ฟิล์ม
ฮะผีกระหัง
ใช่
มามุกไหนเนี่ยฟิลพี่ตามไม่ทันแล้วนะเนี่ย
ก็ไก่ที่บ้านพี่แชมป์อะโดนกระหังกินวันนี้เลย
ใช่เหรอมีคนเห็นเหรอฟิลแล้วเขาจับได้ไหมอะ
จับไม่ได้หรอกพี่แชมป์พูดเฉยๆอะ
อ้าวไอเราก็คิดว่าเห็นจ่าจ่า
แต่หนูว่าที่เราเจอวันก่อนนะเป็นผีกระหังแน่ๆเลยนะพี่ฟิล์ม
เฮ้ยฟิลไร้สาระงั้นไปคุยได้ไหมพี่ขอนั่งทำงานก่อน มาชวนคุยเรื่องผีมาไร้สาระอะฟิล
ก็ได้ แล้วสรุปผีกระหังมีจริงไหมเนี่ย ลองหาข้อมูลหน่อยดีกว่า